ก็สวัสดีเพื่อนๆคนครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตราคาเหรียญขุดกันนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับ ผมพี่จ่ายพิสตูดิโอ Channel นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาเหรียญกันนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวแรกเลยนะครับ ที่เราวิเคราะห์กันก็จะเป็นตัวคาสปานะครับ คาสปาตอนนี้เนี่ยก็ใน เชิงของราคานะครับ มันก็ขึ้นไปนะครับ ผมเองเนี่ยก็ยังสับสนนะ ตัวนี้เนี่ยมีความสับสนเล็กๆ ว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่สถานะคลื่นไหนวันนี้นะครับ ผมคิดว่าตรงนี้ขึ้นมาเป็นคลื่น B นะ แล้วมันจะต้องมีคลื่น C หล่นลงมาอีกสักหนึ่งขานะครับ อันนี้นะ ก็คือที่ผมมองไว้ตรงนี้เป็น A ขึ้นไปเป็น B หล่นลงมาตรงนี้เป็น C อ่า รูปแบบประมาณนี้นะครับ ที่คิดไว้นะครับ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าที่มองไว้เนี่ยจริงๆมันเป็นแนวนั้นจริงๆไหมนะ ผมย่อย time frame เป็น time frame ย่อยเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ มองตามตัวสัญญาณ indicator ด้วย แล้วก็รวมกับสภาพราคาแล้วกันเนาะ ตอนนี้มันมีของการ change ของ character เล็กๆนะครับตรงที่ว่าถ้าเพื่อนๆมองเป็นกลุ่มลูกคลื่นลูกนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีการทำ lower low นะครับ พอมองลูกนี้เนี่ยมันมีความพุ่งของคลื่นนะ ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้ลงมาน่าจะเป็นคลื่น A นะครับ sideway ออกข้างตรงนี้เป็นคลื่น B แล้วก็หลุดลงมาตรงนี้น่าจะมีคลื่น C ที่ทุบลงมาอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ก็มีความก้ำกึ่งเล็กๆนะครับ ว่าคลื่น B เนี่ยมันจบแล้วหรือเปล่านะครับ ตรงที่ว่า ตัวนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ขึ้นไปเป็น C อ่าถ้ามองรูปแบบประมาณอย่างนี้นะ ตรงนี้น่าจะจบแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองว่าตรงนี้จบแล้วนะครับ เราลองตีเป้าลงเล็กๆนะครับ เล่นๆไว้ก่อนนะครับ ก็ จะอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเป้ามาตรฐานเนี่ยก็จะอยู่ในโซน ศูนย์จุดศูนย์สามแปด โดยประมาณนะครับ อันนี้หรือจะลงมาแค่เล็กน้อยตรงนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง นะครับ ทีนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะทุบลงมาหรือเปล่านะครับ ให้แนวทางไว้อย่างนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดใครจะเล่นเป็นเหมือนฝั่ง short นะครับ ก็อาจจะต้องรอหลุดแนวนี้ลงมาก่อนนะครับเนี่ยนะ ก็คือมันมีขาสองขาตัวนี้นะ ยึดลงมา ถ้าเกิดว่าราคามันย้อนหลุดหลุดเส้นนี้ลงมาน่าสนใจว่ามันจะลงมาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บอ่าประมาณนี้นะก็มาดักเข้าแถวนี้หรือจะหลุดปุ๊บเข้าเลย อันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครจะมองขึ้นนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่ามันจริงๆอ่ะมันพอ change of character เนี่ยเราควรจะมองเป็นขาลงมากกว่าเนาะแต่ทีเนี้ยแนวขาขึ้นเนี่ยก็คือถ้ามันจะขึ้นต่อได้นะ แบบยั่งยืนแล้วกันเนาะมันควรจะต้องเบรกยอดเดิมของมันนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ แถวแถวโซนนี้นะต้องเบรกนี้ทะลุขึ้นไปก่อนนะครับ อันนี้ก็มองแบบกลางๆนะคิดว่าน่าจะต้องลงก่อนสักหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้มาลองดูตาม loop ขึ้นนะครับ เท่าที่เคยตีตีไว้นะครับ ก็คือตอนนี้มันอยู่ในโซนของเส้นเหลืองนะครับ ทะลุเส้นเหลืองมาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีเนี่ยลงเป็นขา C ลงมาสักหนึ่งรอบนะครับ ฟืบฟืบฟืบอ่า แถวนี้นะ ก็ถ้าเป็นโซนๆประมาณกลางเดือนตุลานะ ไม่รู้จะมีข่าวดีหรือข่าวร้ายหรืออะไรยังไง เดี๋ยวมาดูภาพสภาพคลื่นกันอีกทีว่าเหมาะจะเข้าหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ โอเคคาสปาก็ผมนะ ลึกๆผมยังมองว่ามันน่าจะต้องลงมาเคลียร์สัญญาณหนึ่งรอบนะครับ ประกอบกับรอบ อาร์ เอส ไอ เอ้ย รอบ Sto นะครับ ตอนนี้เราอาจจะอยู่ในสถานะคลื่นแถวโซนตรงนี้เนี่ยนะครับ ทำเป็นคลื่นหงอนแหลมขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทุบลงนะ อ่ะ อันนี้ผมเดานะ ประมาณนี้นะครับ เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับ DNX นะครับ เหรียญนี้เนี่ย เหรียญรักของผมเลยนะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะ ตามที่คิดไว้นะครับ รอบที่อัปเดตไปล่าสุดนะครับ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะ เมื่อวันอาทิตย์นะครับ ก็วันนั้นเนี่ยผมจำได้เลยนะครับ มันเบรกเส้น trend line สีชมพูอันนี้นะครับ ก็คือแท่งนี้นะ เสร็จแล้วนะ มันพุ่งขึ้นต่อนะครับ วันนั้นเนี่ยราคาอยู่ในแท่งตรงนี้เออ ปรากฏว่าวันนี้นะก็ไปไปตามคาดนะครับ ซึ่งตีเป้านะครับ อันนี้ผมตีรอไว้แล้วแหละนะครับ ก็ไปถึงเป้าหนึ่งร้อยแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ผมก็คิดว่าราคามันก็โอเคประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมี อีกเป้าหนึ่งนะที่น่าสนใจครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็กำลังลุ้นนะว่าเฮ้ยมันจะไปถึงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยแต่ว่าผมทยอยออกมาบางส่วนในที่เป้าหนึ่งร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็รอดูนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะสังเกตดูนะครับ Sto Time Frame Day ตัวนี้ยืนได้นะครับเนี่ยนะหนึ่งลูกคลื่นของเขาเนี่ยสวยงามพระรามแปดมากๆนะครับเนี่ยนะลองดูตรงนี้นะหนึ่ง loop ลูกคลื่นตรงนี้ loop ลูกคลื่นยก low อ่า higher low นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ลูกนี้เนี่ย break high ด้วยทำเป็น higher high ซึ่งสวยงามนะผมว่ารอมันย่อกลับลงมาอีกทีนึงถ้ามันไม่หลุด low ตรงที่ ศูนย์จุดห้าห้า ตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะตัวนี้จะเข้าอีกดอกหนึ่งอ่ะไม่ผิดอะไรนะครับทีนี้บางทีเนี่ยมันลงมาเนี่ยมันอาจจะยึกยักยึกยักนะในโซนตรงนี้ผมว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้อาจจะ sideway ออกข้างนะ เอาให้ราคาจิ้มเมื่อไหร่เนี่ยก็เริ่มน่าสนใจนะครับอันนี้เพื่อนๆลองเอาไปดูกันแล้วกันเนาะอ่ะแต่ทีนี้บางทีมันอาจจะไม่ลงมานะเนี่ยเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะบางทีมันย่อนิดย่อหน่อย sideway ออกข้างเสร็จแล้วพอมันเบรกย่อตรงนี้กลับไปมันพุ่งต่อนะครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจนะตัว Dynex นะผมว่าผมผมขอเชียร์เป็นออกแนว sideway ออกข้างนะ ยิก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 แล้วขึ้นเลยนะอันนี้ตัวนี้เนี่ย ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับเพราะว่าในเชิงผมเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นคลื่นที่พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้ตัวนี้มันจะเหมือนเป็นเหมือนรูปแบบ sideway ออกข้างไปไกลๆประมาณอย่างเงี้ยก็ตอนนี้อยู่ในสถานะประมาณว่าคลื่น B นะครับแต่คลื่น B ของผมเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ อ่าก็ อันนี้อาจจะเป็นรูปแบบ A B C X A B C อ่าถ้าเป็นรูปแบบนี้สวยนะแล้วก็ลงมา ค่อยลงมาเป็นขา C แถวๆตรงนี้เนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อพุ่งชูต่ออันนี้เป็นแผน strategy ที่คิดคิดไว้นะว่าเออแต่ก็ต้องดูราคามันฟอร์มตัวอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังมองว่ามีสิทธิ์นะที่จะขึ้นต่อไป test เป้าหนึ่งดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ อ่าถัดมานะครับ RXD ตัวนี้นะก็ยังอยู่ใต้เส้น trend line นะตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าอย่าเพิ่งไปเล่นมันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ยัง ยังไม่สวยนะครับทีนี้จะให้เพื่อนสังเกตดูดูทรงนี้นะ ทรงในตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่า เนี่ยมันทำคลื่น กระโดดขึ้นมาแล้วแล้วก็มีการย่อลดกลับลงมานะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันพุ่งต่อแล้ว break trend line เนี่ยตัวนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับก็คือยังไงก็ตามเนี่ย ผมขอเล่นตาม trend line แล้วกันนะเท่าที่เล่นมาบาดเจ็บน้อยที่สุดแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆคล้ายๆจังหวะอย่างเงี้ยเราตี trend line แนวนี้ลงมานะครับพอมัน มันอาจจะลูดลงไปไม่รู้ลึกขนาดไหนนะเราไม่รู้นะอย่าเพิ่งไปจ้วงมานะครับแล้วก็ตรงเนี้ยไม่ต้องไปรอจุดต่ำสุดนะครับแต่ว่ารอแบบ break trend นะพอ break trend เนี่ยเข้าปุ๊บเนี่ยโอกาสได้กำไรเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆถ้าใครเป็นสายเทรดนะครับลองไปใช้กับเหรียญหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆดูก็ได้นะครับพอมันเบรกปุ๊บนะถ้ามันยืนไหวเนี่ยเนี่ยมันดูดิมันชูดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เราค่อยมาตีเป้าราคากันอีกทีหนึ่งนะเนี่ยคล้ายๆตรงนี้เนาะก็ไปขายเป้าหนึ่งร้อยก็ได้นี่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ชนปุ๊บล่วงเลยนะเออก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าเกิดในมุมของตรงนี้เนี่ยมันยังเพิ่งขึ้นมาหนึ่งหงอนนะหงอนแรกอยู่เลยนะครับก็ต้องรอดูทรงกันต่อไปนะว่าเบรกหงอนนี้ได้หรือเปล่านะครับเนี่ยนะบางทีมันอาจจะ sideway ออกข้างไหลลงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับอันนี้นะก็อาจจะทำเป็น channel คล้ายๆตรงนี้นะครับก็มีสิทธิ์นะอันนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีสัญญาณในการเล่นอะไรนะครับ Ergo นะครับก็ทรงคล้ายๆกันนะครับ Ergo เนี่ยก็ผมตีไว้ นานมากแล้วนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยก็อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ยังกราฟเดิมๆนะครับปรากฏว่าเนี่ยมันก็มาชนนะไม่ใช่มาชนนี่มันก็ ไปที่ หนึ่งจุดสาม แล้วมันก็ร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยลงไปที่ ศูนย์จุดเก้า เรียบร้อยตอนนี้มีอาการนะว่าอยากจะกลับตัวกลับใจแล้วหรือเปล่านะตรงนี้ยัง question อยู่นะครับก็คล้ายๆโซนตรงนี้หรือเปล่าอ่า ตรงนี้เนี่ยทำหงอนกระดกขึ้นเออก็ดู น่าสนใจนะมีความน่าสนใจเล็กๆนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เบรกอะไรนะครับแบบชัดเจนนะผมก็ยังไม่กล้าเอามือเข้าไปแย่นะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยแย่เข้าไปเนี่ยมือขาดไปเรียบร้อยนะครับ อ่าเอาเป็นว่าเนี่ยถ้าเกิด break trend line ออกทรงประมาณนี้นะก็ลองเข้าดูได้นะครับตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เบรกนะเนี่ย ก็เพื่อนๆก็อาจจะต้องอดใจรอกันสักเล็กน้อยนะครับตัวนี้เนี่ยก็อาจจะทำทรงมาชนแล้วก็หล่นลงอ่าจุดประมาณพวกนี้นะก็น่าสนใจนะครับเนี่ยนะหรือรอ Sto ของ Time Frame Day นะหล่นกลับลงมาอีกสักหนึ่งจังหวะนะครับช่วงประมาณตุลาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะช่วงกลางๆปลายๆเดือนนะครับอาจจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจนะครับ โอเค ถัดมานะครับตัว ETC นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ใต้ trend line นะครับ แต่ในเทรนย่อยนะครับ อ่า นี่ trend line ย่อยๆนะ ที่มีความแบบตัดขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ผมกำลังลุ้นนะ ตัวนี้นะ ETC นะว่าเฮ้ยมันไปต่อได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เริ่มเสียว ตรงที่ว่า Sto ของ time frame day เนาะมันขึ้นไป overbought แล้ว แต่ราคามันยังไม่ค่อยไปไหนเลย ทีนี้แต่ว่านะครับ ไอ้พวกเวลามัน overbought ไปเรียบร้อยนะเพื่อนๆลองสังเกตดูอ่ะถ้ามันจะเอานะ อย่างเช่นตอนจังหวะช่วงตรงนี้นะ จังหวะช่วงตรงนี้นะเนี่ยมัน break trend line มานิดนึง แต่ว่ามีจังหวะก๊อกสองนะ เพื่อนๆดู Sto มันมี divergence แล้วกันเนาะอ่า Sto มันร่วงนะ แต่ว่าราคามัน shoot นะ พวกนี้นะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ผมรอลุ้นนะว่า เอ๊ะมันเป็นรูปแบบนี้หรือเปล่า ตัวนี้พอ break trend line เนาะก็หยอดไปนิดๆนะ เข้า position หน่อยๆของผมนะ ก็ใช้วิธีประมาณอย่างนี้เนาะ ก็เล่นแบบค่อยๆเล่นไปนะครับ ก็จังหวะนี้เนี่ยมันมีความแบบเออ break trend line ย่อยนะ เพื่ออาจจะเพื่อไปชน เทรนใหญ่นะครับ เนี่ยนะ อาจจะวิ่งจาก สิบหกจุดเก้า ไปเอ้ย สิบห้าจุดเก้า ไป สิบ ประมาณ สิบเจ็ด นะครับ ก็จะรูดลง มีสิทธิ์นะครับ ไป test ตรงนี้ก่อน สักหนึ่งที แล้วก็ อ่า ลงมาพักทำท่าอะไรของมันสักหนึ่งที อ่า ทีนี้ค่อยเอาจริงแถวตรงนี้อีกทีหนึ่งก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเอารอบนี้เลยไหมนะ พุ่งขึ้นกระฉูดไปอย่างนี้เลย เพราะว่าในภาพใหญ่จริงๆแล้วเนี่ย มันมี trend trend line รอมันอยู่อีกหนึ่ง หนึ่งขยักนะ อ่า ซึ่งผมก็พยายามคิดไว้นะว่าบางทีมันอาจจะเป็นไปตามเส้นส้มหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นไปตามเส้นส้มนี่ก็ไปรอมูลมูลกันข้างบนได้เลยนะครับ อันนี้นะ ก็อาจจะเป็นรอรอบใหญ่นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตีคร่าวๆไว้ประมาณปีหน้านะ ประมาณต้นปีหรือ quarter แรกของปีหน้านะครับ ประมาณนี้นะ โอเค LTC นะครับ LTC เหรียญถัดมาเนี่ย เหรียญตัวนี้เนี่ย ผมยังมองอยู่นะครับ มีรูปแบบอยู่สองแนวนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยตัว Sto เนี่ยมันลงมาล่างแล้วมันดันขึ้นกลับไปข้างบนนะครับ ผมว่านะ ตัวนี้เนี่ย มันหลอกนะ อันนี้ อันนี้พูดจริงๆว่ายังรู้สึกลึกๆว่ามันยังต้องลงต่ออีกสักทีหนึ่งนะครับ แต่ทีเนี้ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็น sideway ออกข้างนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจเล็กๆเลยนะครับ ว่าเอ๊ะมันจะออกทรงไหนดีนะ เพราะว่าคิดไว้ว่าราคามันต้องลงนะ ปรากฏว่ามันไม่สไลด์ลงนะ มันเป็นสไลด์ออกข้างนะครับ ทีนี้พอมันสไลด์ออกข้างเนี่ยบางทีมันอาจจะทุบเบาๆทีนึงขึ้นเลยอ่ะแต่ว่าผมยังให้เป็นสองแนวทางนะครับ อยู่สองรูปแบบเป็นแบบเส้นส้มกับเส้นเขียวนะครับ เส้นเขียวเนี่ยคือ sideway ออกข้าง ทีนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเทรนใหญ่นะ มันยังไม่เบรกนะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นเทรนย่อยเนี่ย ตอนนี้เทรนย่อยตียากมากแล้วนะครับ เพราะว่า อืมมันก็เหมือน break trend ไปแล้วนะเข้าเล็กๆตรงนี้เนี่ยไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อลุ้นที่จะไปชนเทรนใหญ่นะครับประมาณแปดสิบดอลลาร์นะอ่ะตรงนี้ก็เป็น gap ที่ค่อนข้างกว้างนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วเนาะวาง stop loss เนี่ยเอาสักประมาณหงอนแถวๆตรงหกสิบเอ็ดนะครับถ้าหลุดหกสิบเอ็ดเนี่ยก็ออกมาก่อนนะมาชมบรรยากาศนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะลงไปตามเป้าที่เป็นเป้าสีส้มก็เป็นไปได้นะครับอันนี้นะก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับตัวของ LTC ถัดมานะครับ Dogecoin นะครับทรงคล้ายๆกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ถามถึง trend line นะ trend line เนี่ยเทรนใหญ่ยังไม่ถึงนะเทรนเล็กเนี่ยเบรกเล็กๆนะครับเนี่ยมีมีแบบว่าเบรกเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆรอไหวนะครับ ก็รออีกสักหน่อยนะครับเผื่อมันรูดลงมาอาจจะหลุด low นะครับตัวนี้เนี่ยก็ก้ำกึ่งนะมันผมดูไม่ออกจริงๆนะเพราะว่าเล่นตามรอบ Sto ใน time frame day เนี่ยมันเล่นไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองย่อยไปใน time frame สักสี่ชั่วโมงแทนแล้วกันนะครับสี่ชั่วโมงนะก็อาจจะทำให้สามารถเล่นได้ง่ายขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับตรงที่ว่าเนี่ยนะถ้าเกิด Sto มันมาจิ้มนะก็อาจจะลองเข้าสักไม้หนึ่งแล้วก็มี stop loss นะครับตัวนี้เนี่ย เป็นคลื่น เอ บี ซี นะครับตรงนี้เนี่ยพอมันหลุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันขึ้นกลับไปตรงนี้เกิดความสับสนเล็กๆนะว่ามันจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่ารอให้ Sto หล่นกลับมาจิ้มอีกสักหนึ่ง loop นะครับแล้วค่อยเข้าเนี่ยก็ไม่เสียหายอะไรนะครับถึงมันจะขึ้นไปแล้วแล้วมันหล่นกลับลงมาเนี่ยจุดตรงนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับแต่การที่เราไปไล่ราคาในโซนข้างบนในโซนตอนนี้เนี่ย ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าสมมุติว่าเราเข้าไปนะคล้ายๆจังหวะตรงนี้นะ พอเราเข้าปุ๊บนะมันลงว่ะเนี่ย เออมันก็น่ากลัวนิดนึงนะ จังหวะพวกนี้เนาะแถมมันลงนะถ้าเราไม่คัดนะมันไหลไปเรื่อยนะเนี่ยไปอยู่แถวนี้เนี่ยร้องนะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวเราดูทรงดูบรรยากาศกันอีกสักนิดสักหน่อยนะบางทีมันอาจจะ sideway ออกข้าง ไป low อยู่แถวแถว ศูนย์จุดศูนย์หก ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้นะก็อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำว่าให้รอดีกว่านะครับตัวนี้ ตีแล้วดูไม่ค่อยออกจริงๆตัวนี้เนี่ยอืม หรือแถวๆถ้ามาเข้าแถว ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับเล่นเป็นทรงเหมือนมัน pull back แล้วก็เพื่อชูดขึ้นนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับเนี่ยนะเพื่อนๆรอรอกันสักนิดนึงเพื่อความชัดเจนนะครับ ถัดมานะ btc นะครับ btc ตัวนี้เป็นตัวพี่ใหญ่พี่ใหญ่สุดๆของเราเนี่ยผม มองว่ามันลงว่ะเนี่ยนะพอเราตี trend line ตัวนี้มาเรียบร้อยนะครับ ตีเสร็จนะครับก็ เรียกว่าพอมันชนปุ๊บมันลงเลยว่ะอือประกอบกับตัวนี้นะ มันสับสนนะอันนี้นะมันยังไม่ยืนแล้วกันนะถ้าเมื่อไหร่มันยืน ปิดแท่งเขียวเหนือเส้นชมพูนี้เมื่อไหร่นะ ค่อยมามองเป็นขาขึ้นนะครับ อันนี้นะ พอไปชน trend line ปุ๊บมันมีอาการย่อนะเออผมยังรู้สึกว่ามันมีสิทธิ์ที่มันจะฉีกลงอีกสักหนึ่งขานะครับ อันนี้แบบโดยลึกๆส่วนตัวนะ เพราะว่ามันยังไม่เคยเบรกยอดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ซึ่งในรอบนี้นะ ถ้ามันเอาจริงนะ มันมีสิทธิ์เหมือนกันนะที่สมมุติว่าถ้ามันปิดเหนือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ได้นะ เออ มันก็จะชนะยอดนี้นะครับ อ่ะ มันอาจจะทะลุขึ้นไป อันนี้เริ่มน่าสนใจ แต่ยังไม่ควรเข้านะ มันอาจจะขึ้นมาตรงนี้ อ่า แปลว่า แปลง่ายๆว่ามี higher high แต่ว่าเรารอจังหวะที่มันหล่นกลับลงมาอีกทีหนึ่งนะ แล้วค่อยกดซื้อนะ น่าจะเซฟกว่านะครับ อันนี้นะ ดูดูบรรยากาศไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันยังดูสับสนจริงๆนะ อันนี้มองแบบ มองแบบเกาๆนะ A B C จบแล้วนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปาบปาบปาบ combo set นะ ลงมาขนาดนี้ มีสิทธิ์ลงไปที่แถว สองหมื่นหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดผม เดานะ อันนี้เดาแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้เก่งนักคลื่นนะครับ ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B C แถวแถวนี้ แต่ตรงนี้ขึ้นไปบวกลบนะ ไม่รู้มันเรียกว่าเป็นคลื่น C ของขาตรงนี้หรือเปล่านะครับ คือพอเล่นเป็นเป็นแนวออกประมาณอย่างเงี้ย คลื่นคลื่นนี้อาจจะเป็นคลื่นแบบคลื่นลูกของคลื่นเนี้ย A B C อย่างเงี้ย เออ เป็นเหมือนพุ่งพักพุ่ง อ่า ทีนี้มันพุ่งมาทั้งชุดยาวๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นคลื่นสถานะพักของคลื่นแบบ คลื่นชุดใหญ่นะครับ ก็คือพุ่งไปแล้ว ตรงเนี้ยพัก นะครับ หรือตรงเนี้ยพุ่งลงมาแล้วเนี่ยพักตรงนี้แล้วมันน่าจะมีอีกสักขานะ อันนี้ในความรู้สึกผมนะ เพราะว่าผมในใจลึกๆผมคิดว่าตรงนี้ลงมาเป็นคลื่น A ตรงนี้นะ ไซด์เวย์ออกข้างตรงนี้เป็นคลื่น B ไม่รู้จะจบตรงไหนนะ คลื่น B เนี่ยอาจจะขึ้นไปทะลุไป test เส้นเขียวแล้วก็หล่นกลับลงมา อันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นรูปแบบประมาณอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ตอนนี้ก็นั่งทับมือรอไปก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ break trend line นะครับ ก็ ผม break trend line สีชมพูผมว่าก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะมันจะไปชนก็มีลุ้นนะว่าจะไปชนเส้น trend line เขียวนะครับ ถ้าเบรกตรงนี้อาจจะเข้าดูจังหวะหนึ่งเพื่อลุ้นไป สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็อาจจะลงอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางที่ผมคิดไว้นะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองเอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น ผมก็แค่มาแชร์มุมมองที่ผมมองเหรียญต่างๆ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในช่วงสภาวะประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะว่าช่วงแถวๆปลายปีประมาณนี้เนี่ยมันเป็นคลื่นที่ผมมองว่ามันเป็นจังหวะทุบนะครับ แล้วก็ประกอบกับปัจจัยอีกอันนึงนะครับ ก็มันยังมีเรื่องของ Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ที่ ผมได้ทำคลิปคลิปที่แล้วไปนะครับก็มีโอกาสนะที่ราคานะถ้าเกิดว่าผลมันออกมาว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไม่ผ่านอะราคาน่าจะร่วงผมเดาว่างั้นนะคงจะมี panic sell คนที่หวังไว้ว่าผ่านเนี่ยเขาอาจจะเทเงินออกมานะอาจจะมาลงในสินทรัพย์อื่นๆที่ราคาถูกอยู่ก็ได้อันนี้นะครับก็เป็นแนวทางกันนะครับโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม